วิธีการเลือกนมผงให้กับลูกนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนดีนะคะ สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วิธีการเลือกนมผงให้กับลูกนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนดีนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทารกนะคะ แรกเกิดจนถึง1ปี หรือถ้าตามองค์การอนามัยโลกนะคะ ก็แนะนำว่าต้องกินนมแม่ไปจนถึง2ปีนะคะ นมแม่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ในช่วงระหว่างที่คุณแม่ลาคลอดเนี่ยก็เชียร์ว่าควรจะให้นมแม่นะคะ ในช่วง3เดือนแรกนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ ให้นมแม่อย่างเดียวเท่าที่คุณแม่จะให้ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยในคุณแม่บางคนอาจจะต้องกลับไปทำงานใช่ไหมพอกลับไปทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำนมอาจจะไม่พอบ้างนะคะ หรือว่าตกรอบปั๊มบ้าง ทีนี้นมผสมเนี่ยก็อาจจะมีบทบาทขึ้นมานะคะ เราอาจจะใช้ทดแทนหรือใช้ชั่วคราวนะคะ ทีนี้คุณก็จะต้องมีวิธีการเลือกอย่างฉลาดนะคะ ว่าเราจะเลือกนมแบบไหนให้ลูกดีนะคะ ในท้องตลาดเนี่ยนมสูตรดัดแปลงสำหรับเด็กเนี่ยเขาก็ดัดแปลงมานะคะสำหรับทารกนะคะ ในช่วงวัยนั้นๆนะคะ ให้มีสารอาหารแล้วก็วิตามินต่างๆ ใกล้เคียงกับในน้ำนมของคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณแม่จะเลือกซื้อเนี่ยควรจะต้องอ่านที่ข้างกระป๋องนะคะ นอกจากยี่ห้อแล้วนะคะ นอกจากที่เขาโฆษณาแล้วว่าเขาเติมนู่นนี่นั่นเข้าไปนะคะ สิ่งที่เราจะต้องอ่านอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของสูตรนั้นเป็นสูตรอะไร สูตร1 สูตร2 สูตร3นะคะ ซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยเขาก็จะบอกไว้นะว่าสูตร1สำหรับทารกแรกเกิดถึง6เดือน หรือแรกเกิดถึง1ปีนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ สูตร2นะคะ6เดือนถึง1ปีนะคะ สูตร3 1ปีขึ้นไป อย่างเงี้ยเป็นต้นเราต้องอ่านด้วยนะคะ อันที่2ที่ต้องอ่านนะคะ เรื่องของมาตรฐานอย.องค์การอาหารและยานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในท้องตลาดก็จะผ่านมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ อันนี้ต้องดูด้วยว่ามีอย.หรือเปล่านะคะ อันที่3ดูเรื่องของสลากนะคะ เราอ่านสักนิดนึงเปรียบเทียบสักนิดนึงเราก็จะรู้ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันหรือว่าสารอาหารต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกันหรือเปล่า เราก็เลือกตามนั้นแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่จะต้องอ่านเลยก็คือเรื่องของวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะคะ อันเนี้ยต้องอ่านแล้วก็ต้องเลือกให้ถูกนะคะ ทีนี้เนี่ยในนมผงสูตรต่างๆเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ ในทารกแรกเกิดถึง1ปีเนี่ยนะคะก็จะเป็นสูตร1นะคะ เป็นนมผงดัดแปลงสำหรับทารกนะคะ และนมผงสูตรต่อเนื่องนะคะ ก็คือ6เดือนถึง1ปีเนี่ยสูตร2เราเรียกว่านมผงสูตรต่อเนื่องนะคะ นมผงสูตร2ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีการเติมโปรตีนแล้วก็ธาตุเหล็กหรือวิตามินต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าลูกวัย6เดือนถึง1ปีนะคะ ก็เป็นวัยที่เพิ่งเริ่มกินอาหารเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าลูกได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยนมผงสูตรนี้เขาก็ชดเชยทางด้านตรงนี้ให้นะคะส่วนนมครบส่วนเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นนมสำหรับเด็ก1ปีขึ้นไปนะคะ ปัจจุบันก็คุณแม่อาจจะเลือกเป็นนม สดๆเลยก็ได้นะคะ เป็นนม UHT หรือเป็นนมยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อของเด็กๆนะคะ ก็ได้นะคะ ก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ แม้ว่านมผงจะมีการเติมสารอาหาร โปรตีนธาตุเหล็กวิตามินเข้าไปนะคะ เพื่อให้ใกล้เคียงกับนมแม่นะคะ ก็ยังไม่สามารถทดแทนนมแม่ได้นะคะ เพราะว่านมแม่นั้นมีภูมิคุ้มกันที่มีประโยชน์ต่อลูกนะคะ มีน้ำย่อยไลเปสที่ย่อยไขมันนะคะ ซึ่งนมผงยังทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำนะคะ ถ้าให้นมแม่ได้นะคะ นมแม่ดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดจำเป็นที่จะต้องใช้นมผงนะคะ เป็นตัวช่วยจริงๆ ก็ต้องเลือกอย่างฉลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ